สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนยามแลงพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกเซาก็แดดเปรี้ยงป้างออกมาหั่นนี่ ตอนแรกคิดว่าฝนตกบ่แฮงเด้ บัดมาบัดเห็นน้ำไหลอยู่ เดี๋ยวยายรวยจะพามาเก็บแตง มาเบิ่งหมากแตงยายรวยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
บ่ได้เก็บจักมื้อเลยยายรวย
หลายมื้อแล้ว
ตั้งแต่ปลูกเก็บไปจักเทื่อแหละ สองสามเทื่อ สามเทื่อ เพิ่นขายไปแล้วรอบหนึ่ง อุ้ย หมากถั่วนี่กำลังเป็นหมากพี่น้อง เนี่ย อุ้ย สิได้ตำแล้วเด้นี่ นี่ หมากถั่วเพิ่น นี่ นี่ อุ้ย ดกเด้ยายรวย
มันก็เป็นแมงเป็นม้างไปแล้ว หมากมันบ่ได้แนวหรอกเนาะ
บ่ได้ บ่มีใน หมากแตงขาวอันนี้ท่านผู้ชม ปุ้งปุ้งอิงปิ้งคือเก็บแบบนี้นะ เอาไว้มันบ่อันนั้น หมากแตง เดี๋ยวมาเบิ่ง
แมงเนาะ แตง
ตัวขดเคาะแต่แมงเห็นบ่นั่นน่ะ แบบนั้นเราเก็บเอายายรวยนะ
โอ้ย แมงบ่แล้ว
ท่านผู้ชม เพิ่นเก็บเทื่อละถัง บ่ได้ มื้อนั้นก็เก็บถังหนึ่ง แล้วเขา พอดีเขาเจ้ามาซื้อ
แต่มันสิยมสิบามันก็แมงเนาะ
เขาเจ้ามาซื้อเท่าไหร่มื้อน่ะ 100 หรือ 200
ตัวหนึ่งเขาเจ้าเหมาอีกตัวนั้นก็ 500 200 200 เขาเจ้ามาซื้อ
หมากแตงขาวใหญ่ท่านผู้ชมเบิ่งแน่
มันฉีดยา มันแมงเนาะ
แมง แมงจอมัน โอ้ เนี่ย โอ้ย หน่วยแบบนี้เอายายรวยนี่ ไปกินกับป่นกับแจ่ว ท่านผู้ชม หมากแตงน่ะ
ปกติมันอันนั้นเลยเนาะ
มันอ่อนอยู่ อ่อน
ยังอ่อนบ่
อ่อน
ดีค่ะ
เก็บโลดละ
ตัวนั้น
เก็บโลด เอาไว้มื้อสองมื้อก็แก่อีกเด้นี่ คันได้เก็บแล้วก็เก็บซุมื้อซุมื้อ เบิ่งแหน่มันงอมันแง ปาด คือหน่วยใหญ่แต่ยายรวย
มันเป็นแนวดอก
ตำหน่วยเดียวนี่ก็
เอา
อิ่มเบิดเฮือน เบิ่งแหน่ท่านผู้ชม หน่วยบักใหญ่ เก็บมื้อนั้นให้มีแต่หน่วยอ่อนๆ เก็บหน่วยอันพอดีงาม
บ่ คันเฮาเฮิงเฮาบ่ได้เก็บมันก็แก่เนาะ
แตงขาว แตงพื้นบ้าน ตำอร่อย ปลูกยามฝนมันก็สบายอย่างหนึ่งพี่น้อง บ่ได้หดน้ำ เบิ่งแหน่ มีแต่หน่วยงามอยู่เทิงพุ้นน่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ หมากแตง ป๊าด ผู้ใดสิมาเอาหมากแตงยายรวยพี่น้องจ๋า ทักกันเข้ามา มื้อนั้นก็มี FC บ่าวดาวเหมาไปเท่าไหร่ 200 บ่
200
อ๋อ และที่เหลือก็มีคนเหมาไปอีก
500
500
มันบ่เป็นแนวดอกแบบเนาะพี่
เบิ่งพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ นี่ แตงกวาปลูกธรรมชาติ
ยังว่าเน่าเบิดแถวนี้นะ
แมงจอมัน เบิ่งแหน่ มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง พู้น เก็บสามเทื่อแล้ว อันนี้เป็นเทื่อที่สี่
อันนี้มันเน่า มันแมง
อันนั้นก็แม่นเด้พี่น้องนะ อันนั้นน่ะเพิ่นก็ปลูกน่ะ กำลังขึ้นข้าง ยายรวยก็บ่ได้ออกมาหลายมื้อ โอ้ย เน่าบ่นั่น
มันก็จะมาแตงเน่า
แมงจอมัน
โอ้ย ฉีดยงฉีดยาอะไรก็แตงธรรมชาติเนาะ
บ่ได้น้อยๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้ยายรวยเพิ่นก็ปลูกซุปี บักถั่วก็กำลังเป็นหมากเนาะ เต็มกระต่าเลยเห็นบ่นะ เน่าหน่วยบักใหญ่ อันนี้คือเน่า แมงจอนะมันกระดันถิ่มลงให้น้ำจะงามเน่า
อันนั้นข้างในมันเน่า
อุ้ย หน่วยบักใหญ่อยู่เทิงพี่ก็เก็บนี่
ไว้แนวอยู่บ่ คือหมากเก่า แนวหมากหนึ่งช่องหมากก็พอแห้งแนวมันเนาะ
แต่อันนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่พี่น้อง พวกแตงกวานี่ก็มีหลายพันธุ์หลายรุ่นเนาะ รุ่นน้อย รุ่นใหญ่ รุ่นกลาง ถ้าเป็นพันธุ์ใหญ่มันก็สิหน่วยใหญ่ พันธุ์น้อยก็มี พู้น เบิ่งแหน่ เอาหมากแตงอันนี้เป็นหมากอยู่ยายรวย แตงเครือลุ่มอะ
ใส่ขี้หนู
ดูท่านผู้ชม แตงเต็มกระต่าแล้ว เก็บยังบ่ทันได้เคิ่ง อุ้ย มันเน่ายายรวย หน่วยบักใหญ่มันคือเน่า แมงจอมันมึงแน่พี่น้อง เน่า
ถ้าใส่ขี้โน่บ่ได้เด้อ เออ ใส่ในมือบ่ได้เด้นะ ถ้าหากเป็นแมงได้เลย เฮาบ่ได้ฉีดยามันเนาะ
แมง อันนี้เป็นหมากแตงอันนั้นพี่น้อง
งามงามเลย หัวโพน้อยนะ
ปลูกยามนี้ส่วนใหญ่บ่ค่อยอันนั้น คืออันปลูกช่วงฝนตกใหม่
ฝนตกแล้วมันจอเนาะ
แตงไทย มึงในหน่วยบักใหญ่
เป็นไป
หรือสิไว้เฮ็ดแนวบ่ มีแต่ไว้เฮ็ดแนวพี่น้อง หน่วยใดใหญ่ๆ งามๆ ก็ไว้เฮ็ดแนว ปีที่แล้ว สุดท้ายโจรมาขโมยไปเบิดแล้ว แนวก็บ่ได้เหลือ มันบ่ได้จ่งไว้จักหน่วย หลายคู่หลายคนว่าปีนี้หวังว่าสิบ่มีโจรมาขโมยอันหมากแตงยายรวย จักพี่น้อง อีกคนที่ขโมยก็ได้ข่าวว่าไปบวชแล้ว เอา
อีหยังบัดนี้
น้ำมันนี่นะ หน่วยใหญ่
ไว้แนวบ่ตัวนี้
มีแต่ไว้แนวไว้แนว บัดเพิ่นมาเพิ่นสิบ่เห็นอีหยัง เอาไว้หน่วยเดียวสองหน่วยก็พอแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง ป๊าด จับเบิ่งดูยายรวย มีแต่หน่วยใหญ่ยาว
โอ้
เบิ่งแน่พี่น้อง ตำหน่วยเดียวนะ อื้อหือ อันนี้บ่ทันแก่เลยพี่น้อง มันยังเป็นหนามอยู่ เบิ่งแน่ เก็บโลด ตำหน่วยเดียวก็อิ่มเบิดเฮือน แตงสดๆ จากสวนนะจ๊ะ
ไว้แนวสองหมาก
ไว้แนวอีกแล้วหน่วยนั้นน่ะ หน่วยใดใหญ่ๆ ยาวๆ ไว้แนว
เอาหมากนี่บ่ไว้วะ
เก็บโลด
โอ้ย ช่องหมากก็ปลูกเห็นเบิดนี่ยังติดอยู่อันขอดในมันเดียว
อย่าไว้หลายๆ เบิ่งแน่พี่น้อง สะอ่อนบ่หมากแตงยายรวย สะอ่อนบ่พี่น้อง เบิ่งแน่ หน่วยเดียวจนสิสุดกะตา คันตำขายเนี่ย ลูกหนึ่งได้อยู่สองครก เนาะ มันก็เป็นดกเลย มื้อสองมื้อก็สิได้เก็บอีก คันได้เก็บแล้วเก็บแทบซุมื้อ เว้นมื้อ เบิ่งดู โอ้ย ยายรวย เบิ่งแน่พี่น้อง
<laughs>
หมากแตงมันเป็นพันธุ์ใหญ่เด้นี่
เออ
หลายคนอาจสิว่ามันใหญ่ เห็นแล้วว่ามันแก่ มันบ่แม่นมันแก่เด้พี่น้อง มันเป็นพันธุ์ของมัน พันธุ์อันนั้นก็มีเด้ หน่วยส่ำขาน่ะ
เจ้ายามาใส่ระยะนี้ก็เน่าเลยเนาะ
เน่า โยนลงให้นาพุ้นให้มันเน่า อยู่ฝั่งนั้นก็มีเด้ ต้องไปเก็บฝั่งนั้นอีก
เพื่อจะกินขาด
มันหนัก
เครือมันน่ะ
ปลูกซ้ำนี่ก็ซ้ำสิกินพี่น้องเนาะ เหลือกินก็ขาย มีผู้ซื้อก็ขาย บ่มีผู้ซื้อก็แจกพี่แจกน้องกิน ผู้ใดขี้คร้านก็บ่ได้กินพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ นี่หมากน้อยมันนะ อันนี้นะเน่าเนี่ย อันนี้เน่า
แนวมัน
นี่
มันนุ่ม แตงบ่ได้กรอบ แตงขาวนะกรอบกรอบ แล้วสิถ่ายจ้องเอาแต่พุ่นเลย
อยู่ฝั่งนั้นนะ อยู่ฝั่งข้างในน่ะ บักหลายๆ หนึ่ง โอ้ย นี่นะ ยายรวยที่มันเน่านี่คือเต็มอยู่ เต็มกระต่าเลยพี่น้อง สิได้อยู่ใส่รถเข็นเมือแล้ว โพดโพบักแตงยายรวย สู่ปีนั่นแหละ ผู้ใดที่ติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนเนาะ แล้วปลูกตรงนี้นะ เก็บประสัน เต็มรถเข็นผู้ใดนี่ ปลูกซ้ำนี่ วางขางมันน่ะอยู่ลุ่มพุ่น เบิ่งเอาพี่น้อง อันครั้งนี้สิเป็นรอบที่สี่ที่จำได้ เพิ่นทั้งก็ขายรอบเดียว ก่อนมื้อห่อข้าว นี่แน่ เบิ่งแน่พี่น้อง อันนี้จะเป็นหมากแตงพันธุ์ขาวนะจ๊ะ
มันกรอบพันธุ์ขาวนะ
พันธุ์ขาวมันจะกรอบยายรวยว่า
พันธุ์นี้พนม
เบิ่งแน่ท่านผู้ชม หมากแตงโพดแตงโพ เบิ่งแน่ฝั่งนั้นยังเต็มอยู่ เห็นบ่หมากแตงน่ะ
ไม่ดีตา นี่หมาก
โอ้ย หมากปลามันหนีบอยู่เทิง เอาอยู่ปลายมันคือหน่วยใหญ่แท้
คือมันงามมันยังบ่ได้สุด สุดเลย
ยังพี่เด้นี่ เบิ่งแน่ท่านผู้ชม
ปลายก็ใหญ่เลยนะ
ใหญ่ห้าวอีหยังนี่ ตำลูกเดียวอิ่มทั้งบ้าน พุ้นอยู่ลุ่มพุ้น เบิ่งแน่พี่น้อง เนาะ หมากแตงน่ะ
ตู้ๆ ตรงๆอยู่นะ
นี่ แต่ว่ายอดมันใกล้สุดแล้วมื้อนี้ มันบ่ค่อยงามอันนี้ กองป่องแข็งแปง
เอาอีกบ่ ตัวนี้อ่อนบ่
ยังอ่อน เดี๋ยวมื้อสองมื้อก่อน ซ้ำนี่ประมาณยังอีกมื้อสองมื้อเนาะ
เด้อ บ่แก่โพด
บ่แก่
เหมือนพี่น้อง หน้าหมากนะ
ใส่อ่อนนี่แหละ นี่ท่านผู้ชม เนี่ยหน่วยข้างล่าง
ถ้ามันงามแบบมันจะ
อันนี้นะคืออีกมื้อสองมื้อ
เป็นอ่อน
นี่
มื้อสองมื้อเนาะ
มันยังอ่อน อีกมื้อสองมื้อมาเก็บอีก เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง หมากแตงเนาะ การที่เราปลูกกินเอง ถึงสิบ่ได้ขายแต่ก็มีความสุขเด้ อันนี้เด้มันอ่อนบ่ อ่อน อีกมื้อสองมื้อ มึงเนี่ยพี่น้องนี่เนาะ ก็ยังเป็นหลายอยู่เด้ เนี่ย อันนี้แตงจริงๆ นะจ๊ะ ปลูกเองนี่เห็นบ่ นี่เนาะ แต่ยามนี่หมากถั่วหมากแตงอยู่ตามตลาดก็มันถูก มันหลาย ผู้ใดก็ปลูกหลาย ปลูกยามนี่บ่ได้หดน้ำพี่น้อง ฝนตก
บ่ได้หดจักเทื่อเขาจะปลูก น้ำ
มีแต่ดูแลอย่างอื่นเนาะ แตง นี่หมากน้อยมันยังอยู่เนี่ย นี่เห็นบ่นี่ มันก็เป็นอยู่ นี่นะ แตงขาว เอามันคือตาย มันบวมน้ำแล้วมันเค็มขี้หมู จะใส่หลายบ่
บ่นี่ ใช่เลย มันเหมาะจอมนี่ บ่แม่นเหงา มันบ่ได้เป็นหยังนะ เหงามันนะ นี่ในลำมันนี่เด้
เครือหมากถั่วมันงามๆนะ ตายไปเครือหนึ่งเนี่ย
เออ ดวงจอ
เหี่ยวตุบสุบอยู่
นะ ดวงจอมัน
กำลังสิได้กินหมาก หมากถั่วกำลังเป็นหมากพี่น้อง นี่เนาะ หมากถั่วฝักยาว นี่ สังเกตเบิ่งเหง้ามันนี่ แล้วใส่ปุ๋ยคอกเนาะ ขี้วัว
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
อันนั้นอย่าเอามาใส่ด้วย ขี้หมูนะ มันสิเค็ม
กำลังเป็นหมากเนาะ
กำลังเป็นหมาก กำลังออกดอกหมากถั่วเพิ่น หลายนี่พี่น้องนี่ บัดได้เป็นแล้วก็เก็บว่าซั่น เก็บมื้อเว้นมื้อ เป็นแล้วก็กินนำบ่ทันบัดทีนี้เนาะ หมากถั่ว
อยู่ลุ่มของมันก็เป็นแค่ที่นี่อยู่ลุ่ม
นี่
พันลุ่ม
แล้วปลูกนั่นนี่อาศัยแบบว่าเวลาฝนบ่ตกก็สิได้เอาน้ำนั่นนี่หดเนาะ
คันสิปลูกอ้อมผัดย่านงัวลงกินน้ำแล้วก็ย่านนี่มันเฮ็ด มันก็เป็นกระตุ้ม
ป๊าด พี่น้อง เก็บหมากแตงได้รถเข็นหนึ่ง
ก็คิดว่าจะปลูกมาหอนี่เลยนะ คิดว่า
เบิ่งแน่ท่านผู้ชม เบิ่งแน่หมากแตง
ช่องหมากคือใหญ่แท้พุ
ผุนโพดโพพี่น้อง เห็นบ่ มันเป็นพันธุ์ของมันเด้พี่น้อง
มันเป็นพันธุ์ของมันเลย มันจะสอนวะ
ผู้ใดอยากตำพี่น้องจ๋า ได้เต็มรถเข็นหนึ่งพอดี ไม่ธรรมดา ท่านผู้ชม หมากแตงยายรวย แต่ว่าหน่วยที่มันแมงมันก็ขอดแบบนี้นะ แต่พันธุ์ขาวนี่มันสิกรอบหวานเนาะ
สิเอาพันธุ์ขาวไว้แนวอยู่ ขาเบิ่งคันตะลุ่มพอแล้ว
พี่น้อง ไปไป สิได้เมือแล้ว มาเก็บหมากแตงนะจ๊ะ ตอนแรกนะดีแต่ยายรวยนะเข็นรถเข็นนั่นลงมา
เกี่ยวกับที่ว่าจะมาใส่ไหน
ถือกระต่าลงมาพอเต็ม แต่ก็ยังเก็บบ่เบิด อีกมื้อสองมื้อมาเก็บใหม่ท่านผู้ชมเนาะ ไป เดี๋ยวมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ เมือแล้วท่านผู้ชม
สบายดี
มา ป๊าด เต็มรถเข็น
หม้อก็มีนะ เครื่องงาม